ค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ยาก อืม ปัดได้นะครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't.
กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมในช่องโทปิโอนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าจุนนะครับ จุนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างถึกนะครับ แล้วก็เป็นตัวใหญ่รองจาก ตัวชื่ออาคางินะครับ อาคางินี่ผมเล่นเป็นตัวหลักอยู่นะครับ จุนเนี่ยความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยจะเด่นในเรื่องการตั้งรับใต้แป้นนะครับ แล้วก็บุกวงในได้นิดหน่อยนะครับ แต่จะไปเด่นหลักๆจริงๆอาจจะอยู่รวมตัวนะครับ รวมตัวใต้แป้นตั้งรับนี้แน่นอนถึกทนแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill แรกของราชานักบล็อกกันเลยนะครับ <coughs> อ๋อผมคลิกผิดนะครับอ่ะ skill แรก skill ulti นะครับ จุนนะครับจะทำการกระโดดขึ้นไป rebound นั่นเองนะครับอ่าเป็น ulti ที่ค่อนข้างใช้ยากนิดนึงนะครับสำหรับจุนแต่จุนมีพละกำลังเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับในสายอ่าเซตเตอร์นะครับอ่าส่วน skill ที่สองเนี่ยอ่าจุนจะกระทำทำการกระโดดกระโดดปัดลูกบอลนะครับ คือจะยืดแขนออกไปปัดลูกบอลนะครับ จะกระโดดสูงกว่าอาคางินะถ้าผมให้เดานะ skill นี้น่าจะกระโดดสูงกว่านิดนึงนิดหน่อยอาจจะไม่เยอะมาก ส่วน skill ที่สามนะครับจุนจะทำการกระโดด dunk เองเลยนะครับอ่าทำการขึ้นไป dunk skill ที่สี่เนี่ยจุนจะทำการอ่าเมื่อเวลาเราชูตพลาดนะครับ จุนจะทำการขึ้นไปอ่า rebound นะครับแต่การ rebound นี้แน่นหนาอยู่แล้วครับสำหรับตัวนี้นะครับ skill ที่ห้าเนี่ยเวลาคู่ต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กนะไม่สามารถดันจุนออกไปได้นะครับ จุนเป็นคนที่แข็งแกร่งมากนะครับ ในเรื่องการสู้ใต้แป้นหรือการดันการถูกดันอะไรอย่างนี้นะครับ skill นี้แบบโหดมากผมบอกเลย เป็นร่างกายที่แข็งแกร่งเหมือนกับยักษ์นะครับ skill สุดท้ายนะครับ จุนจะทำการขึ้นไปอ่าจะทำการกระโดด dunk นะครับ แต่เราสามารถหลอกได้นะครับ หลอกผู้ต่อสู้ว่าเราจะ dunk ไหนจริงเราส่งให้เพื่อนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับ รีวิวตัวจุนกันเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> เราต้องกระโดดเอาบอลให้เพื่อนนะครับปั๊บอ่าเราบอลเอาบอลได้นะครับ เราก็ส่งให้เพื่อนนะครับ โอเคนี่นะครับ ข้อดีของจุนนะครับกระโดดชุดเองไม่ลงอ่ะเพื่อน rebound ได้นะครับอ้าวกระโดด dunk ไม่ลงนะครับ เสียดายจัง อีกรอบสิ เออ จุนเนี่ยจะเล่นต่างจากอาคางินะครับสไตล์การเล่นค่อนข้างต่างกันเยอะ มันเป็นตัวบล็อกนะ เอ้ย ตบไม่ได้ โอ้เราส่งให้เพื่อนครับ จุนไม่ได้เป็นตัวที่แบบ ตัวคอยดันเฉยๆ อ่ะ โอเค สี่แต้มหน่อๆนะครับ อ่ามา อ่าผมเก็บบอลได้ผมส่งให้เพื่อนนะครับ อ่าเพื่อนชูต อ่าเพื่อน rebound ได้ครับ กระโดด dunk เองไม่ลงอีกนะครับ อ่าเพื่อนได้นะครับ ส่งให้เพื่อน เราไม่ใช่ตัวตัวทำแต้มนะแต่ก็ในบางจังหวะเนี่ยเราก็สามารถทำแต้มได้นะครับ เออสำหรับตัวจุนเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะครับ อาจจะไม่ยาก อืมปัดได้นะครับ ยังไง ยังไงจะดันแข่งกับพี่อะเนาะ <laughs> กระเด็นไปเลยนะครับเมื่อกี้เห็นได้ชัด อ่าลงไปแล้วนะครับ แปดศูนย์นะครับแต้มแบบ อื แต่โกงอยู่ว่าตัวนี้จุน เราจะป้องกัน ใครชูดมาเราจะรับให้หมด โอ้โห มันกลัวผมบล็อกนะครับมันเลยแบบใจเย็นมาก อ่ะส่งให้เพื่อนครับ อ่าเราอ่าเพื่อนเรารับบอลได้นะกระโดดดังเอง นี่นะครับสิบต่อสองนะครับ ผมว่าแบบนี้น่าจะชิวๆนะฝั่งนู้นไม่มีเซนเตอร์นะ เอ้ยเอาสามแต้มเลยเหรอ โอ้โหเอาความมั่นใจนี้มาจากไหน กระโดด ลงไปแล้วนะครับ แค่ชุดเบาๆไม่จำเป็นต้องดังก็ได้นะครับ อ้าว ผมส่งให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อนออกจากนอกวงก่อน ส่งให้เพื่อนอีกทีนะครับ กระโดดดังโอ้โห เนี่ยท่านี้จะเสียเปรียบอยู่นะครับก็คือถ้าดังไม่เข้านี่ผมบอกเลยว่า เสียเปรียบมาก อ่ะ อืม เรียบร้อยนะครับ <coughs> เซนโดฝั่งผมนะครับกระโดดดังเองเลย อ่ะยังไงอ่ะอ่ะ อ่ะ โอ้โหมันเล่นเป็นนะครับ กระโดดจิ้มลูกไปหนึ่งทีนะเมื่อกี้อ่ะไม่เป็นไร อ่ะ โอเคฝั่งเราไม่ได้ ผมพยายามจะ โอ้โหจะบอกนะว่าลงโอ้ my god สามแต้ม ตัวนี้นี่ผมยังไม่ค่อยได้เล่นเยอะนะครับก็เลยอ้าว โดนแย่งเฉย เฮ้ยมันจะเอาสามแต้มอีกรอบเหรอเกินเกินไป เกินไปแล้วเพื่อ อ่าส่งบอลให้เพื่อน กระโดด dunk เอง โอ้โห ไม่ลง ข้อเสียของ skill dunk เนี่ยมันจะคาแป้นอยู่ประมาณวิหนึ่งนะครับ เนี่ยข้อเสียมาก ไม่ไง dunk อีกทีหนึ่งสิบหกต่อเจ็ด skill ไม่ได้ up ก็มีผลเยอะนะครับผมบอกเลย เฮ้ย dunk อีกเลยโหกระโดดตบไม่ทันครับ ได้เพื่อน ส่งให้เพื่อน โอเค ส่งให้เพื่อน เราไม่ใช่ตัวชูดนะครับ ลงไปแล้วนะครับ ไอ้พวกนี้ทำไมต้องชอบส่งให้ผมวะเนี่ย ผมไม่ใช่ตัวทำแต้มวะเนี่ย อ่ะ แยกได้เฉย <laughs> มัน มันหลบแล้วมันก็ โอ้โห ไม่ได้ คือมันหลอกแล้วมันก็มาชนผมแล้วตัวมันกระเด็นไปเลยเมื่อกี้ ด้วยความที่ร่างกายบึกบึนอยู่แล้วอ๋อผมลืมดูว่าทีมเราเซนเตอร์สองคนแหละ เซนเตอร์นะครับ ผมชอบพูดเป็นเซนเตอร์ตลอดนะ ก็ขอขอบคุณคนที่มาบอกด้วยนะครับ โอ้โหเศร้า เดี๋ยวเราจะใช้ ulti ให้ดูนะครับ อ่ะ ส่งให้เพื่อน กระโดด dunk ไปนะครับ ยี่สิบสองต่อสิบเอ็ด เดี๋ยวเวลาคู่ต่อสู้มาจะทำแต้มเดี๋ยวผมจะใช้ ulti โอ้โห ulti ไม่ได้นะครับ มันใช้ยากมากเลย ผมบอกเลย ulti จับบอลบล็อกเนี่ยใช้ยากมาก อ่ะ ส่งให้เพื่อน โอ้หมดเวลาแล้ว โอเคนะครับ ulti ตัวนี้ค่อนข้างใช้ยากนิดนึงนะครับ ต้องอยู่ น่าจะต้องอยู่ระยะประชิดนะครับ มันถึงจะเห็นผลนะครับ อยู่ระยะไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะยากมาก อยู่ระยะประชิดเวลาคู่ต่อสู้จะกระโดด กระโดดทำแต้มอะไรอย่างเงี้ย โอเคนะครับ ก็สำหรับตัวจุนนะครับ ก็ผมหวังว่าคงจะเป็นตัวเลือกสำหรับคุณผู้ชมที่อยากเล่นสายเซนเตอร์นะครับ คือสายใต้แป้นนั่นเอง สายใต้แป้นตัวนี้ก็มีแค่สองตัวนะก็คืออาคางิกับจุนนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม